ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ โอเค วันนี้ก็
ไม่เอานี่เหรอ
กลับมาพบกับคุณแม่ channel กันอีกแล้ววันนี้เราก็มา ลองสร้าง world test กันดู ว่าอันนี้แค่ลองถ่ายเฉยๆนะ เดี๋ยวจะเอาไปตัดต่อ
มาวันนี้ไม่เอาเหรอ
อย่างนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ เคทีฟเนาะ
นี่ว่าเห็นร้านค้าอยู่บนนี้
กูไม่ว่ากูซักขับรถออกไปวันที่กูจอดเลยกูว่าเอ๊ะจะเป็นโห
อันนี้ใช้ SCR Pro อัดนะคะ อาจจะ
ร้านสากล
แหลกๆนิดนึง โอเคอาจจะได้ยินเสียง นิดนึง
มาจาก4-5 ลูกแล้วมาไล่
มัน เอาตอนเช้าเหรอ ได้ยินเสียงนี้ โอเค
แต่มันคงแบบ
โอเค ตอนนี้ก็ ยังตอนเช้าอยู่นะ ยังไม่มืดเลย โอเค
นี่ร้าน
เข็มที่มา
ติดของเล่นลูก
ที่นอนหาย โถ
จะไปเที่ยวเดินไปนู่นนะลูกอยู่แถวนี้นะอย่าไปนะลูก
โอเคเราจะมาสร้างบ้านกันนะ
ลูกล่าง ล่าง
นะ ก็ สำหรับวันนี้นะ ก็ต้อง ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะคะ บาย